คลิปนี้ยายแต้วมีวิธีลวกเส้นหมี่ขาวเพื่อทำก๋วยเตี๋ยวคลุกมาฝากทุกๆท่านค่ะ บางท่านอาจจะยังไม่ทราบเทคนิควิธีลวกเส้นก๋วยเตี๋ยวลวกยังไงไม่ให้เส้นขาดไม่ให้เส้นเละ เวลานำไปคลุกกับน้ำซอสก็จะทำให้น่าทาน มีเทคนิคก็ง่ายๆดังนี้เลยนะคะ และเส้นหมี่ขาวที่เลือกใช้ก็จะเป็นเส้นหมี่ขาวที่สามารถซื้อได้ทั่วไป วันนี้ยายแต้วจะใช้ที่ครึ่งซองนำมาแช่น้ำกะน้ำไม่ท่วมเส้นหมี่จับเวลาในการแช่น้ำที่3นาทีอันนี้ก็คือเทคนิคที่สำคัญมากๆเลยนะคะพอครบเวลาแล้วก็นำออกจากน้ำแล้วพักไว้ก่อนตั้งเวลาที่10นาทีทุกๆขั้นตอนล้วนแต่สำคัญอย่าพลาดแม้แต่ขั้นตอนเดียวนะคะ ในระหว่างนี้เราก็จะมาทำซอสก๋วยเตี๋ยวกันต่อค่ะพริกป่นน้ำตาลทราย น้ำส้มสายชู น้ำปลา ซีอิ๊วขาว น้ำมันงา ซีอิ๊วดำหวาน และก็จะมีน้ำเปล่าด้วยนะคะสำหรับรายละเอียดของเครื่องปรุงจะอยู่ท้ายคลิปค่ะ แล้วคนส่วนผสมให้เข้ากันหรือว่าคนให้น้ำตาลละลาย แล้วนำขึ้นตั้งไฟเปิดไฟกลางค่อนไปทางอ่อนพอเดือดก็ปล่อยให้เดือดประมาณ 2-3 นาทีเพื่อให้กลิ่นน้ำส้มสายชูลดลงจากนั้นก็ปิดไฟแล้วก็พักไว้ก่อนค่ะ เสร็จแล้วนำหม้อน้ำขึ้นตั้งไฟเปิดไฟแรงแล้วรอให้เดือด พอน้ำเดือดก็นำเส้นหมี่ลงไปลวกเลยค่ะจับเวลาไว้ที่30วินาที หรือว่านับในใจประมาณ30วินาทีนะคะ อย่าลวกนานกว่านี้เพราะว่าจะทำให้เส้นหมี่ขาดทั้งนี้ทั้งนั้นก็ต้องขึ้นอยู่กับประสบการณ์ว่าเราใช้เส้นหมี่ยี่ห้ออะไรด้วยนะคะ ค่ะพอครบ30วินาทีแล้วก็นำใส่ชามจากนั้นก็นำมาคลุกได้เลยค่ะ คลุกตอนที่เส้นยังร้อนๆน้ำซอสก็จะซึมเข้าเส้นเป็นอย่างดีแล้วก็ไม่เปลืองน้ำซอสด้วยนะคะและนี่ก็เป็นเทคนิคที่สำคัญมากๆด้วยค่ะพ่อค้าแม่ค้าเขาไม่บอกกันนะคะและเชื่อว่าหลายๆท่านก็จะยังไม่รู้อีกด้วยค่ะ เท่านี้เราก็จะได้เส้นหมี่ขาวนุ่มๆเอาไว้คลุกก๋วยเตี๋ยวถ้าหากท่านไหนกำลังมองหาอาชีพอยู่ก็ทำตามได้เลยนะคะและสำหรับสูตรของซอสถ้าหากทำจำนวนเยอะๆก็คูณเข้าไปได้เลยค่ะหากดูคลิปจบแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์และกดติดตามให้ยายแต้วด้วยนะคะขอบคุณมากๆค่ะ